สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกับช่องวันดีๆนะคะ วันนี้ช่องวันดีๆมีสาระดีๆมานำเสนอให้เพื่อนๆนะคะ นั่นนั่นก็คือวิธีบูชาวัตถุมงคลค่ะ เราจะบูชาวัตถุมงคลที่เราบูชามายังไงให้เห็นผลนะคะ มีวิธีดังนี้นะคะ ให้เราเตรียมขันห้านะคะ ดอกไม้ธูปเทียน อย่างห้าคู่แล้วก็เงินค่าครูยี่สิบสี่บาท ธูปสิบเก้าดอกไว้ใช้สำหรับจุดนะคะ แล้วก็เราก็นำวัตถุมงคลแล้วก็ดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็เงินที่เราเตรียมไว้ยี่สิบสี่บาทนะคะ ใส่ในพานแล้วก็นำวัตถุมงคลวางไว้ในพานนะคะ จากนั้นก็ให้เราจุดธูปสิบเก้าดอกนะคะ แล้วก็เอาไปปักไว้ในกระถางธูปนะคะ แล้วเราก็ว่านะโมสามจบนะคะ จากนั้นก็ว่าคาถาค่ะ พุทธัง อายุวัฑฒะนัง ชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ ธัมมัง อายุวัฑฒะนัง ชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ สังฆัง อายุวัฑฒะนัง ชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พะลัปปัตตา ปัจเจกานัญจะยังพลัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขังพันธามิ สัพพโส พุทธังอธิษฐามิ ธัมมังอธิษฐามิ สังฆังอธิษฐามิ พุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง อุกาสะอาราธนานัง กโรมิ พุทธังประสิทธิเม ธัมมังประสิทธิเม สังฆังประสิทธิเม ข้าแต่ครูบาอาจารย์พระอริยสงฆ์ผู้สร้างวัตถุมงคล บอกชื่อวัตถุมงคลนะคะ ข้าพเจ้าชื่อวันเดือนปีเกิด ขออาราธนาอัญเชิญวัตถุมงคล มาบูชาห้อยคอนำมาติดตัวประจำบ้านเพื่อเป็นสิริมงคล เป็นมิ่งขวัญในชีวิตด้วยบารมีครูบาอาจารย์พระอริยสงฆ์บารมีธรรม ขอบารมีท่านจงปกป้องคุ้มครอง ช่วยหนุนนำค้ำชูดวงชะตาหน้าที่การงานและการค้า ให้พบแต่ความสุขความเจริญ ความร่ำรวยช่วยให้ค้าขายดีค้าขายคล่อง มีกำไรมากมาย อย่าได้ยากจน อย่าได้ตกต่ำ เจริญด้วยทรัพย์สินเงินทองสมบูรณ์พูนสุข ขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดมือ ช่วยเกื้อหนุนพระพุทธศาสนาสืบไปสาธุ จากนั้นพอธูปหมดนะคะ เราก็ค่อยนำวัตถุมงคลมาห้อยคอหรือมาพกติดตัวค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้รับสาระดีๆในคลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ